เขามาแล้วสัญญาว่าจะลดน้ำหนักน้ำหนักหมายเ่้เฮ้โอ้กรบตุ้นนะคนน้า อาโมกินยิวยิ้มยิ้มแล้วจเยนฮะเข้านลักกล้องผมอ่ะตรงนี้พ้อมพ้อมร้อมไปดูขลงไปยืนลงไปยืนนั่นให้หน่อยนะยืนตรงเรานะครับยืนตรงต้น มันย <a> ้อเงินขาไ้อให้มนแก่กเออเซ็งนั้นเอาไปมือเดี๋ยวดึงให้เอามือเลยนอย่ายืนยืนตรงลาครับรถครับก็ัดจะท่าได้ฮะเดี๋ยวจะดึงไว้ให้ถ่ายรูปมา เอาพ่อแข็งไม่ดีงใครไม่ดึงเลยแต่แม่ตอนัไหนวันนั้บไปทำดิลัอยู่นเดี๋ยวับรออันนี้ครับรออชุดรอชุดครับรอเช็ดตีรอเช็ดตี ้โรลงานดีไหมครับจนแล้วไอ้นี่ทุกคนดูเลยของที่ที่ดีมาบบกเลย